ก็คือวันเกิดบิวกินเอ่อวันเกิดพีพีเนี่ยบิวกินซื้ออะไรไปให้ของขวัญนะครับแล้วก็วันเกิดพีพีอ่ะบิวกินซื้ออะไรเป็นของขวัญก็คือต่างคนต่างซื้ออะไรไปให้ของขวัญครับ
พี่จะรู้ครับ
ต่างกันอะไรนะ
ตอบแล้วเขาบอกให้เร่งเวลา
คืออะไร เลยอะไรเอาได้ครับช้าๆได้ครับซื้ออะไร
อ๋อ
สามารถ เกริ่นมานิดหน่อยได้ไหมครับ
ซื้อ
买什么
ซื้อของให้ครับ
是一个东西ของนี้เป็นลักษณะแบบไหนครับ它是长得怎么样的呢
ซื้อของให้บอกทำไมวะ
啊长得怎么样ลักษณะเป็นยังไงครับลักษณะเป็นยังไง
<laughs> ก็ถามซื้ออะไรให้ ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมครับ
อ๋อ它是正方形的正方形的สีอะไรครับ什么颜色的
สีแดงครับ
红色的
สี่เหลี่ยมสีแดงใช่
เป็นกล่อง
สี อ๋อ 是外面的盒外包装盒啊แล้วข้างในครับ
อ๋อ
那里面的呢
ข้างในเป็น เป็นวงกลมครับ
里面的是圆圆的圆圆的น่าจะเป็นโดนัทเลยนะครับ
ใช่
<laughs> โอเคประมาณเท่านี้เนาะเออ
ไป
เท่านี้
差不多这个เอาบ๊ายบายอ่ะ大家可以自己去猜啊แล้วคุณล่ะครับ
บายบาย
คุณได้รับอะไรครับในในวันเกิดคุณนะครับ
อ้าวก็ที่เขาบอกเมื่อกี้ไง
ไม่ตะกี้ตะกี้พี่ซื้อให้บิวกิน
อ๋อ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 โอเค刚才是我们的พี่พี่买给บิวกินอ่ะแล้วคุณบิวกินครับซื้ออะไรให้พี่พีครับ
ก็เป็น
是什么
เป็นของเหมือนกันครับ
是一件东西แล้วเป็นของอะไรครับของกิน吃的用的ของกินของใช้
ของ เป็น เป็น เอ่อ เป็นเป็นสี่เหลี่ยมครับ
啊也是正方形的ทำไมสี่เหลี่ยมเหมือนกันเลยอ่ะ
แล้วกล่องครับกล่อง
กล่อง
กล่องอ๋อ外面的盒是正方形的โอเคและข้างในครับ
ข้างใน <coughs> เป็น อ่า เป็นยาวๆ
里面里面是长长的长长的โอ้คิดดีไม่ได้เลยนะครับยาวๆนะครับ里面是长的
ทาโร่
ฮัลโหลอ๋อ
ทาโร่โร
ทาโร่โร
ไทเลอเทียนไม่ใช่
แค่ละเทียนแค่ละเทียนช้างเลี้ยงหมี
ไอ้อันนี้เขากินตลอดเลยแหละ
อ่า
เป็นเป็นสีเงินเงินยาวๆ
สีเงิน是银色的是银色的
อ่ะเร่งเวลาหน่อยไม่ตอบแล้วไม่ตอบแล้วอ่ะคำถามต่อไปคำถามต่อไปเฮ้ย
อ่ะเรื่องเวลาได้